คือเคยทำจริงๆนะมันก็น่าจะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆมารอบหนึ่งแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
อ่ายี่สิบกว่าปีก่อนโน้นแล้วแต่ทำไว้ไม่เยอะหรอก
ครับ ครับ
ส่วนมากมันก็ไปต่างประเทศหมด
หลายๆพิธีกรรมนะฮะในการปลุกเสกวัตถุมงคลครับอาจารย์เราจะเห็นว่าอย่างผมเห็นอาจารย์หลายท่านนะฆราวาสเนี่ย
อืม
เวลาแม้แต่ตัวท่านอาจารย์คมไปปลุกเสกเนี่ยร้อนยังไงก็ตามเนี่ยท่านจะนิ่งนะฮะนิ่งแต่แปลกกับพระที่ทรงศีลนะอยู่ได้ไม่นานอาจารย์สังเกตได้แล้วแวบแล้ว
อืม อืม
จิตนี้แสดงว่าไม่อยู่ในสภาวะที่จะเข้าถึงวิธีปลุกเสกใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ในยุคปัจจุบันพระเกจิคณาจารย์ทั้งหลายนะ เราพูดตามความเป็นจริงนะเออไม่ใช่เป็นการโจมตี
ครับ ครับ
น้อยองค์เหลือเกินที่จะได้ฝึกจิตฝึกสมาธิมาอะไรมาอย่างจริงจัง
ครับ
นะไม่ค่อยมีหรอก มันไม่เหมือนเกจิยุคก่อนเขาว่า
อืม
ยุคก่อนที่เป็นครูบาอาจารย์เราที่ท่านเสียเสียไปแล้วนะ ท่านผ่านการฝึกมา
ครับ
เป็นเกจิก็เป็นของจริงๆ เรียนมาจริงทำได้จริง แล้วก็ดีจริง แต่ปัจจุบันโดยส่วนมากเขาเรียกว่าอุปโลก อุปโลกขึ้นมา
ครับ
นะไม่เคยนั่งสมาธิไม่เคยเดินธุดงค์ไม่เคยอะไรอะนะพอเขานิมนต์มาก็มานั่งหลับตาตามเขาเฉยๆอะ
ฮะใช่
เออเขาหลับกูก็หลับบ้าง
ฮะ
เออ เออทีนี้เมื่อจิตมันไม่เข้าถึงสมาธิมันไม่มีผลหรอก
ครับ
จะให้นิมนต์มาร้อยแปดล้อมรอบก็ไม่มีผลอะไรเลย
ครับ
เพราะมันใช้จิตทั้งอย่างเดียวนะ แล้วจิตนี่มันไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นฆราวาสหรือเป็นสงฆ์นะ ไม่ได้แบ่งแยก
ฮะ
แล้วไม่ได้ยังแบ่งแยกศาสนาด้วย
ครับ
มันจะอยู่ในลัทธิใดศาสนาใดก็ได้ทั้งสิ้น ถ้าสภาวะจิตมันเข้าถึง
ครับ
ใช้ได้หมด
ฮะ
แต่ว่าสังคมไทยเรายกย่องพระสงฆ์ ทุกอย่างก็ต้องพระสงฆ์พระสงฆ์พระสงฆ์มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้พอโกนหัวโล้นห่มเหลืองมานี่ถือว่าใช้ได้แล้ว
อ่า
อืม
เป็นเชื่อซะแล้ว
เออถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์เชื่อแล้วเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ แล้วเกี่ยวกับการวัดปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมเนี่ยสังเกตเห็นว่าเรื่องเลิกเลิกผานาทีเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าย้อนไปนะอาจารย์เราจะเห็นว่าการเอ่อ เหล็กน้ำพีนะฮะ
อืม
บ่อพระแสงพระขันอะไรเนี่ย ในการตีเป็นดาบเนี่ยเขาก็ต้องดูฤกษ์ยามแม้แต่ดาบอรัญญิกก็ต้องดูฤกษ์ยาม
ใช่
ฤกษ์ยามที่สำคัญจริงๆเหรอครับในในการทำศาสตราวุธนะฮะ
มันเป็นความเชื่อเหมือนกัน
ครับ
มันคือความเชื่อนะ ทีนี้ในฤกษ์ยามเนี่ยมันผูกเอาไว้แต่ละช่วงละช่วงละช่วง
ฮะ
นะสิ่งที่เราสร้างเราทำนะเราจะใช้ไปทางไหนนะ เห็นไหม ถ้าจะใช้ทางกำลาบทางปราบทางอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ฤกษ์แบบหนึ่ง
แบบหนึ่ง
จะใช้ทางมงคลเจริญรุ่งเรืองก็ใช้ฤกษ์แบบหนึ่ง
ครับ
ฤกษ์มันมีแต่ละฤกษ์ละฤกษ์ก็เลิกไปเห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นต้องศึกษาตรงนี้
อืม
เราจึงจะเข้าใจจ
ครับ
ึงจะวางฤกษ์ได้ถูกวางพิธีได้ถูก
ครับ
นะ เอ่ออย่างเขาทำสัตตาวุธเนี่ยเห็นไหม
ครับ
พวกนี้มันเกี่ยวกับการอะไร การปราบ
ประหาร เอา ใช่ฮะ
นะการกำราบ
ลบลบ พวกนี้อ่า
เออการรบการต่อสู้เนี่ยนะ
ลบรา
มันก็ต้องใช้ฤกษ์แบบนั้นไป
อืม
อย่างนั้น
ครับ แต่พวกนี้แปลกนะ จะเน้นไปทางพวกศาสตราวุธนะฮะอาจารย์เกี่ยวกับเมตตานี่ไม่ค่อยมีนะ
อ่าใช่ อืม
อืม ครับอาจารย์ แล้วอีกอย่างหนึ่งฮะ ตอนนี้มันเกี่ยวพันกันหรือเปล่าที่ว่า วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังบางอย่างนะครับ อาจารย์ เราห้อยเราพกติดตัวนะ ทำให้เรามีสง่าราศี อย่างเช่นตรงหน้าท่านอาจารย์คมก็คือลูกสวาท
อืม
หลายคนที่บูชาไปแล้วมาเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสวาทของท่านอาจารย์คมนี่ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังประเภทที่เรียกว่าเมตตามหานิยม
อืม
ทำให้คลิปนี้ต้องกลับมาถามท่านอาจารย์คมว่า ประวัติความเป็นมาของลูกสวาทของท่านอาจารย์คมนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือเคยทำจริงๆนะมันก็น่าจะตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าๆมารอบหนึ่งแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
อ่ายี่สิบกว่าปีก่อนโน้นแล้วแต่ทำไว้ไม่เยอะหรอก
ครับ ครับ
ส่วนมากมันก็ไปต่างประเทศหมด
อืม
ไม่ถึงร้อยชิ้นหรอกตอนนั้น
ครับครับ
คือที่ทำน้อยเพราะอะไร มันหาวัตถุดิบได้ยาก นะ ไอ้ลูกสวาทเนี่ยโดยส่วนมากนะ <coughs> เวลาเราได้มานะ มันจะต้องเอามาคัด เอามาคัดเลือกตามตำรา
ครับ
ซึ่งตามตำรานั้น จะใช้เฉพาะลูกสวาทที่จมน้ำเท่านั้น
ครับ
มันต้องจมน้ำแต่ทีเนี้ยไอ้เม็ด <coughs> ต่างๆเนี่ยนะไม่ว่ามันจะเป็นเม็ดลูกอะไรก็ตามเถอะโดยส่วนมากมันจะลอยน้ำน้ำหนักมันเบามันจะโปร่งใน
ครับ
เป็นเรื่องปกติของพืชพันธุ์ แต่ไอ้ที่มันจะจมเนี่ยมันหายาก
ครับ
บางทีเราซื้อมาเป็นกิโลกิโลนะถุงเบ้อเริ่มเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ
ถ้านับเป็นจำนวนเม็ดอาจจะถึงเป็นพันเม็ด
ฮะ
พอเราเอามาเทลงกระมังเอาน้ำใส่เนี่ย ไอ้ที่จมไม่ถึงสิบลูกอะ
ที่เหลือ
ที่เหลือมันลอยทั้งหมดอะ
เสียหมดเลย
อ่า มันก็ใช้ไม่ได้
ครับ
นะมันไม่ต้องตามตำรา ฉะนั้นการที่จะทำลูกสวาทเนี่ยแต่ละครั้งละครั้งเนี่ย โอ้โหมันจะต้องลงทุนเยอะคือจะต้องซื้อกันเยอะจริง
ครับ
แล้วก็เอามาทดลองเอาเองคัดเอาเฉพาะลูกที่มันจมน้ำจมน้ำจมน้ำเท่านั้น นะ เดี๋ยวจึงได้เอามาควักเอาไอ้เมล็ดข้างในมันออก
ฮะ
อ่ามันก็จะเป็นลูกที่มันจะเป็นโพรงอะไรเนี่ย ทีนี้ก็เขียนอักขระเลขยันต์คาถามหาเสน่ห์มหานิยมแล้วแต่ ครูอาจารย์ไหนเรียนคาถาอะไรมา
อ่า
เอออย่างของผมเนี่ยใช้ไอ้นารายณ์แปลงรูป
อ่าครับ
คาถานารายณ์แปลงรูปเขียนใส่กระดาษสาแล้วก็ยัดลงไป
อืม ครับ
แล้วก็เอาครั่ง นะ ไครเสมา
ใครเสมานะ
อืม แล้วก็ผงดอกลักซ้อน
ครับ
เอาบรรจุใส่เข้าไปข้างในด้วยแล้วก็ปิดอุดจุกให้ดีนะ
ครับ
แล้วก็เอาไปปลุกเสก นะปลุกเสกโดยคาถามหาเสน่ห์มหานิยมอะไรนี่แหละ
ครับ
แล้วจึงได้เอามา เลี่ยมพลาสติก พระเกจิสมัยก่อนบางท่านท่านก็ใช้การถักหุ้ม
ครับ
นะเชือกถักหุ้มไปเลยก็มีลงรักทับไว้อะไรไว้นะ ทีนี้หนึ่งมันมาจากนามมงคลนั่นแหละคำว่าสวาท
สวาทฮะ
เออสวาทก็แปลว่ารักใคร่พึงพอใจ
รัก ใคร่ฮะ
นะ นามมงคลตรงนั้นแหละเขาถึงได้เอาลูกสวาทหรือว่าเม็ดสวาทเนี่ย มาสร้างมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างเครื่องรางวัตถุมงคลในทางมหาเสน่ห์มหานิยม
ครับ
นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างน้อยสำนักที่จะสร้างจะทำนะ ค่อนข้างน้อย แต่ของเรานี่ก็คือศาสตร์วิชาใดที่เรียนรู้มาก็พยายามจะทำให้ครบ ครบทุกอย่างที่เรียนรู้มา จะมากก็ตามน้อยก็ตามเราก็จะทำนะ แล้วทีนี้ก็สืบสานให้ลูกหลานต่อไป เออ ให้สร้างให้ทำกันต่อไปอันไหนที่ยังพอหาวัตถุดิบทำได้ ก็ให้ทำไปสร้างไป ส่วนอันไหนที่มันหาวัตถุดิบอีกไม่ได้แล้วมันก็ตำราเหล่านั้นมันก็คงจะกลายเป็นตำนานไปแล้วทีเนี้ย
ครับ
นะเพราะมันหาวัตถุดิบไม่ได้แล้วนี่นะ
อา
คือหลายๆอย่างนะศาสตร์วิชาโบราณของไทยเราเนี่ย มันต้องสูญไปสูญไปสูญไปเหตุเพราะว่าหนึ่ง การเรียนรู้การสืบสานนะ บางช่วงเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องไสยศาสตร์มันก็เลยไม่มีผู้ศึกษาสืบสาน
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าสูญหายไปละส่วนหนึ่ง แล้วบางส่วนนะ ก็อย่างที่ว่านี่แหละเรียนมาก็จริงแต่หาวัตถุดิบจะสร้างจะทำไม่ได้
ไม่ได้อืม
สุดท้ายมันก็ต้องสูญไปอีก
ครับ
มันก็ยังสูญไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะ เฉพาะทุกวันนี้มันก็สูญไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
เกินแล้ว
ฮะ
นะ ถ้าหากว่ายังไม่มีไม่ค่อยมีผู้จะสืบสานต่อไปมันก็จะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ยุคนี้ยังดีนะ ยุค สองพันห้าร้อย ห้าสิบ กว่าขึ้นมาเนี้ย เยาวชนไทยเนี่ย หันมาสนใจไสยศาสตร์ และหันมาจะสนใจศึกษาศาสตร์โบราณเยอะมาก
ครับ
เยอะกว่าที่ผ่านๆมาเลย
มันก็แปลกนะฮะ
เออ แม้กระทั่งมาฝึกเขียนอักขระขอมอะไรต่ออะไรนี่นะ เขียนได้อ่านได้เขียนสวยด้วยเยอะ
อืมครับ
ถ้ายุคผมรุ่นๆนั้นแทบไม่เหลือเลยนะ แทบจะไม่เหลือเลยคนที่อ่านขอมเขียนขอมได้
ครับ
น้อยที่สุดนะ บางคนก็พออ่านได้นะเป็นครูบาอาจารย์ก็จริงนะแต่ก็แค่งูงูปลาปลา
อืม
เขียนได้ไม่หมดจำได้ไม่หมดเออแต่ยุคนี้ดี
ครับ ครับ
ยุคนี้ดีนะเราเห็นในเฟซอะไรนี่นะ
ฮะ
หันมาสนใจมาศึกษากัน เรียกว่าหลายๆศาสตร์เลยของโบราณเนี่ย
ครับ
นี่แหละดีช่วยกันจรรโลงเอาไว้นะเพราะศาสตร์โบราณ
ครับ
มันบ่งบอกถึงอะไร มันยืนยันและบ่งบอกถึงชาติพันธุ์ของเรา
อืม
อ่า มันคือชาติพันธุ์ของเราอ่า
ครับ
ถ้าหากว่า ประเพณีพิธีกรรมและศาสตร์โบราณหายไปเนี่ยความเป็นชาติพันธุ์ก็หายเหมือนกัน
ครับ
ไม่เหลือหรอก นะ
อืม
เพราะประเพณีพิธีกรรมของแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันความเชื่อไม่เหมือนกัน
ครับ
ประกอบพิธีกรรมไม่เหมือนกัน นะพอเราเห็นประกอบพิธีกรรมปุ๊บเราจะรู้เลยว่าโอ้ ดั้งเดิมเขาเป็นชาติพันธุ์ไหนเอาอันนี้เป็นมอญ อันนี้เป็นเขมรเห็นไหมอ่าอันนี้เป็นตระกูลลาวแต่ละลาวละลาวก็ไม่เหมือนกัน
ฮะ ครับ แล้วลูกสวาทที่ไปหาได้ที่ไหนครับอาจารย์ผลของมันเป็น
อ๋อถ้าปัจจุบันนี้มันมันสะดวกโซเชียลมันเยอะ
มันขายใช่ไหมฮะ
เออถ้ายุคสมัยก่อนต้องไปซื้อตามร้านยาโรงยาเท่านั้น
มันเป็นต้นไม้ที่ อยู่ในน้ำหรืออยู่บนบกฮะอาจารย์
มันเป็นไม้ยืนต้น
มายืนต้นนะฮะ
เออไอ้ไม้เถาไม้เถา
เขาเรียกลูกเขาเรียกไม้ไม้สวาท
เออมันมีทั้งเออมันมีทั้งเถาทั้งต้นนะสวัสดจริงๆแล้วมันจะเป็นฝักใหญ่ๆ
ฮะ
อันนี้มันเป็นเม็ดในมัน
อ๋อนี่แกะฝักออกมา
ใช่มันเป็นฝักนะ
อ๋อ
มันเหมือนถิ่นมันจะอยู่ทางใต้มั้ง
ครับ
ถิ่นของมันอ่ะ
เหมือนเหมือนสตออย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่คล้ายๆนะอยู่ทางใต้
อ๋อ
นะ แล้วมันเข้ายาสมุนไพรหลายๆอย่าง
ไอ้ลูกสวาทเนี่ยนะฮะ
ใช่ ถ้าสมัยก่อนผมก็ไปซื้อตามโรงยาแหละซื้อเป็นกิโลกิโลเอา
อ๋อ แพงไหมสมัยก่อนนะเป็นลูกอะ
มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ กิโลนึงมันก็ไม่ไม่น่าจะเกินร้อยบาทนะสมัยก่อนนะ
ครับ ได้กี่ลูกฮะร้อยบาทเนี่ย
ได้เยอะนะเพราะน้ำหนักมันเบา
อ๋อ
มันก็ถุงอย่างนี้แหละ
มันกลวงใช่ไหมอาจารย์ข้างใน
เออถุงมันเป็นถุงใหญ่แหละนะ
อืม ครับ
ทีนี้เราก็มาคัดเอา
ก็คือว่าถ้าลอยก็เรียบร้อยนะฮะ
เออแต่ยุคนี้มันมันไงยุคโซเชียลมันสบาย
ครับ
นะ ไม่ต้องเดินทางเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อืม ครับ
อืมเดี๋ยวนี้มันโอนเงินสบายเขาก็ส่งมาให้
ครับ
สมัยก่อนต้องเดินทางเท่านั้น
โอ้โห
สืบไปว่ามันอยู่ที่ไหนแหล่งที่มันจะเราจะหาได้ซื้อได้เนี่ย
อืม ครับ
พอรู้แหล่งแล้วทีนี้ก็ต้องลดไปกันแล้ว
แล้วทำไมจึงมีจานบ้างไม่มีจานบ้างนะครับอาจารย์เห็นบางลูกฮะ
โอ้ไอ้นี่มันยังไม่ได้ทำ ที่สำเร็จแล้วมันอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
อืมพอสำเร็จเสร็จเรียบร้อยเราก็จะจานอักขระก่อนจะเอาไปเลี่ยม
อ๋อถ้าไม่ไม่จานคือมันยังไม่สำเร็จ
เออยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทำมันเนี่ย
อืมครับ
เออเอามาประกอบให้ดูเฉยๆว่าเออเม็ดจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
เออพอทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราถ้าเราส่องดูเนี่ยตรงจุกเนี่ยมันจะมีอุดไว้เห็นชัดเจน นะเราจะรู้ว่าเออข้างในเนี่ยเขาบรรจุของไว้อย่างเงี้ย
มันบรรจุอะไรอยู่ข้างในครับอาจารย์อุ้ย
ก็หนึ่งยันกระดาษสา
อ๋อ
นะ สองก็คลั่ง
ครับ
สามก็ไข่เสมา
อืม
สี่ก็ผงดอกรักซ้อน
ครับ
มันเป็นเคล็ดโบราณนะ
อืม
รักซ้อนก็ให้ก็คือให้รักให้หลงนะ
รักให้หลงเลยนะ
คลั่งก็คลั่งไคล้ไหลหลงนะ
ข้างใครหลง
ไข่เสมาก็คือรักใคร่
อืมครับอาจารย์
อ่า เพราะวัตถุดิบสามสามอย่างเนี้ยที่ครูบาอาจารย์แต่โบราณใช้กันมาตลอดไม่ทิ้งเลย
ครับ
อะไรที่จะไปในแนวของมหาเสน่ห์มหานิยมหลงรักให้รักให้ใคร่เนี่ย
อืม
สาวัตถุดิบสามอย่างนี้ขาดไม่ได้
ครับ
หนึ่งไข่เสมาสองดอกรักซ้อนสามก็คลั่ง
ครับ
นะ
อืมครับ
เป็นอย่างนั้นหลงรักนะคลั่งไคล้ไหลหลงอะไรพวกนี้
ครับ ฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ เป็นของโบราณที่ยังรักษาอยู่ของสำนักเราเนี่ยยังมีอยู่นะอาจารย์ฮะ
อ่าใช่เรา ทำอะไรก็ตก็ตามต้องทำตามโบราณนะ
อืมครับอาจารย์
โบราณทำกันมาเมื่อโบราณทำกันมาแล้วเขาต้องทำเห็นผลได้ผลเขาถึงได้สืบสาน
ครับ ครับ
ถ้าไม่เห็นผลไม่ได้ผลเขาก็ไม่สืบสานกันมาหรอก
ครับ
ทีนี้เมื่อโบราณทำกันมาและเห็นผล อ่าเราทำตามโบราณเราก็เกิดความมั่นใจ
ครับ
นะ เออมีความมั่นใจเกิดขึ้นเมื่อมีความมั่นใจเวลาเราปลุกเราเสกเนี่ยสมาธิมันก็ดี
ครับ
นะความตั้งมั่นมันดี เมื่อสมาธิดีเวลาเราเสกนะ <coughs> เวทมนต์คาถาอะไรที่เราภาวนาไปมันก็เกิดพลังนะเพราะทุกอย่างมาจากความเชื่อมั่น ถ้าขาดความเชื่อมั่นซะแล้วเนี่ยทุกอย่างไม่ปรากฏผลหรอก
อืม
อืม
ครับอาจารย์
เหมือนเราไปปลุกเสกพุทธาภิเษกต่างๆนี่แหละ
ครับครับ
อืมก็ใช้ความเชื่อมั่น
เกี่ยวกับความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของคนที่มีเซนส์บางอย่างสามารถเห็นที่สิ่งเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นวิญญาณอะไรนะครับอาจารย์มันมีข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาถูกยิงตายอาจารย์
อืม
แล้วปรากฏว่าไม่มีใครรู้ว่าเขาโดนยิงตายจนกระทั่ง พวกญาติพี่น้องไปหาพระรูปหนึ่งท่านก็บอกว่า ไอ้คนนี้มันตายไปแล้ว
อืม
อ้าวทำไมหลวงพ่อพูดอย่างนั้นอ้าวก็วิญญาณมันมาหากูอ่ะก็กูเห็นอยู่
อืม
กูก็จึงไล่ให้แม่งวิญญาณกลับเข้าร่าง ปรากฏว่า ไปตรวจสอบอาจารย์เขาถูกยิงตายแล้วจริงๆอาจารย์ถ้าคิดว่ากรณีเนี้ยพระท่านพูดเพ้อเจ้อบังเอิญหรือว่าท่านเห็นจริงๆครับอาจารย์
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็แสดงว่าท่านก็เห็นจริง
วิญญาณไปหาท่านจริงๆครับ
ใช่มันก็ต้องเห็นจริง แล้วเรื่องเซนส์มันก็มีอยู่จริง
ฮะ
ไม่ใช่มีเฉพาะคนไทย
ครับ
นะ ฝรั่งมันก็มีอะไรก็มีเรื่องเซนส์มีอยู่แล้ว
ซิกเอ่อ sixth sense อะไรพวกนี้
เออ มันเป็นที่ยอมรับของสากล
นะ ครับอาจารย์
เออสากลเขายอมรับอยู่
ครับ
แต่เซนส์มันจะไม่อยู่กับเราตลอดไป นะไม่อยู่ตลอดไป
อืม
มันเป็นเหมือนลักษณะไอ้ เครื่องส่งวิทยุอะไรพวกนี้แล้วนะ
อืม
สมมติเขาเปิดให้เราปีหรือสองปี
ครับ
มันก็แค่นั้นแหละต่อไปก็จะไม่เห็นอีก ไม่รู้อีกนะ แล้วก็ไม่ได้รู้เห็นตลอด นะมันเหมือนว่าเขาเปิดให้ตอนไหนก็ได้เห็นตอนนั้นรู้ตอนนั้น
มัน อ๋อ
ถ้าเขาไม่เปิดให้ก็คือไม่รู้ไม่ต้องมาถาม
อาจารย์นี่มีเซนส์อยู่อย่างหนึ่งสามารถดูบุคลิกคนได้นะอาจารย์ถามพี่หนึ่งครับบางครั้งคนเราเนี่ยครับอาจารย์ดวงจะขาดดวงจะตายโหงอะไรเนี่ยเดินมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์สามารถเตือนเขาได้ไหมว่า อาจารย์กล้าที่จะเตือนไหมว่า ดวงขาดนะตอนนี้
มันบอกตามตรงไม่ได้หรอก นะจะไปบอกเขาโดยตรงมันไม่ได้
เขาช็อกเลยใช่ไหม
มันได้แค่เตือนอ้อมๆแต่ถ้าคนที่มันถึงคาดจริงเขาก็จะไม่เชื่อเรา
อืม
ไม่เชื่อหรอก โดยส่วนมาก คนที่จะมันจะเสียชีวิตเนี่ยหรือว่าหมดอายุเนี่ยมันจะมีสองอาการ
ครับ
หนึ่งจะเศร้าหมอง สองจะสดใสผิดปกติ เป็นสองแบบ
โอ้แปลกอาจารย์
อ่า บางคนจะสดใสผิดปกติเลยดูมีสง่าราศีไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนวันสองวันไปแล้ว
โอ
แส้ดงว่าพวกนี้ไปทางดี
ครับ
ส่วนพวกที่เศร้าหมองหน้าก็ดำคล้ำแล้วคนเคยเป็นคนพูดคนคุยนี่จะนิ่งเงียบขรึมไม่พูดไม่จา
ครับ
พวกนี้ก็เหมือนกันไม่เกินเจ็ดวันไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็แสดงว่าไปไม่ค่อยดีนัก เป็นอย่างนั้น
อืม โอ้อาจารย์ศาสตร์พวกนี้เป็นศาสตร์ที่เราเรียนไม่ได้แต่ว่าเกิดเฉพาะคนนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แปลกแปลกจริงๆนะฮะก็ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะฮะวัตถุมงคลถ้าบูชาอยู่กับตัวเราเนี่ยแล้วทำให้เรามั่นใจ
อืม ฮะ
เราก็มีสง่าราศีเพราะเรามั่นใจ
เออเขาพวกนี้มันเสริมความมั่นใจ
ครับ
นะหนึ่งกำลังใจนะแรงบันดาลใจและเสริมความมั่นใจ
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีความมั่นใจดีอยู่แล้วอะไรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
ครับ
อืมเพราะคนเราเนี่ยนะมันไม่เหมือนกันสภาวะจิตอ่ะ ก็บัวสี่เหล่านั่นแหละถ้าจะว่าไปแล้วนะ
ครับอืม
เออบางคนเนี่ยเขาก็เพียบพร้อมทุกอย่างนะคุณสมบัติเขาว่าแต่เขาขาดอย่างเดียวคือความมั่นใจในตัวเองไม่มี ก็เลยต้องอาศัยนี่เสริมเข้าไปเห็นไหมถามว่ามันเป็นโทษไหมมันไม่เป็นโทษนะมันเป็นคุณด้วยซ้ำไปนะ
ไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็น
มันไปเสริมให้เขาให้คือตรงที่พร่องให้มันเต็ม นะ
มันมันก็เหมือนกับลูกศิษย์ที่มาหาท่านอาจารย์คมเนี่ยบางทีเราผมก็แอบมองนะบางคนสวยนะเขาไม่มั่นใจเขาจึงมาเสริม
อ่า เออมันขาดตรงนั้นไปนิดนึง
อืมขาดตรงนี้
พอเขาได้ตรงนี้ไปแล้วรั่วเขามาลงนะอะไรไปเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
มันมันไปกลายเป็นว่าไปเติมเต็มให้เขา
ให้เขา
เออให้เขามีความมั่นใจขึ้นมา
สมบูรณ์ เออสมบูรณ์ฮะ
พอมั่นใจขึ้นมาทุกอย่างสมบูรณ์ทำอะไรก็สำเร็จหมด
ครับ ครับ
นะ
อันอันนี้ไม่ได้
ฉะนั้นอย่าไปมองเรื่องของไสยศาสตร์ว่าเป็นเรื่องงมงายอย่างเดียวไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะไม่ใช่
นะ ส่วนดีมันมี
ครับ
ไอ้ส่วนเสียก็คือคนที่เขาไปทำเสียเองตัวไสยศาสตร์ไม่ได้เสีย
อืม อันนี้น่าน่าน่ากลัวอาจารย์น่ากลัวน่าเป็นห่วง
นะ เออตัวครูบาอาจารย์นั่นแหละไปทำเสีย
อืม
ถ้าจะเปรียบมันจะเปรียบเหมือนอย่างอาวุธศาสตราวุธทั้งหลาย
ครับ ครับ
ศาสตราวุธเนี่ยมันมีทั้งคุณทั้งโทษ นะ
ครับ
อยู่ที่ผู้เอามาใช้นะ
อืม
ถ้ามันเป็นศาสตราวุธโดยที่ไม่มีผู้เอามาใช้มันไม่ได้ให้คุณให้โทษใครทั้งสิ้นอ่ะ
เพราะมันเป็น
อ่าสมมติอาวุธอาวุธปืนหรือมีดอย่างเงี้ยนะ
วางไว้ อ่า
เราเอาวางไว้มันก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
แต่เมื่อผู้ที่เอามาใช้นั่นสิ หนึ่งเอามาใช้ป้องกันตัวเป็นคุณไหมล่ะ
เป็นคุณฮะ
หรือเอาไว้ช่วยเหลือผู้อื่นเขาถูกรังแกอะไรอยู่เรามีอาวุธไปช่วยเขาได้เนี่ยมันเป็นคุณ
เป็นคุณ เป็นคุณฮะ
แต่ถ้าเราเอาไปทำร้ายคนอื่นแล้วประหัตประหารคนอื่นเนี่ยมันเป็นโทษละ
ใช่ครับ
ไสยศาสตร์เปรียบเหมือนสัตวุธ
ครับ
อยู่ที่ผู้ใช้
ครับ
เออ
ใช่
แต่คนเราไม่มองตรงนี้ไง
ครับ
ไปด้อยค่าไสยศาสตร์ทั้งหมดเลย เห็นไหม
ตอนนี้อาจจะมีคนขี้สงสัยถามนะ
อืม
อาจารย์ลูกสวาทนี่ หนูทำงานกลางคืนใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะฮะ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดนะฮะ
พ่อค้าแม่ขายอะไรได้หมด
ครับ
มันไม่ได้เน้นแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียว
ครับ
นะ เพราะวัตถุมงคลต่างๆถ้าเกี่ยวกับทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เนี่ยมันจะต้องมีการค้าขาย คุณไปค้าขายอะไรก็ตามหรือคุณทำงานอะไรก็ตามไปติดต่อธุรกิจการงานอะไรก็ตามถ้าขาดเสน่ห์และขาดเมตตานะคุณทำไม่สำเร็จหรอก
ครับ จบฮะ
เออ
จบจริงสนิทเลย
มันต้องมีเมตตามีเสน่ห์คนเราอะ
ครับ
เมื่อมีเมตตามีเสน่ห์คุณจะทำอะไร <laughs> คนเขาก็เมตตาสงสารช่วยเหลือ
ครับ
ไปค้าขายเขาเห็นแล้วเขาเมตตาเขาสงสารเขาก็ช่วยซื้อเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการบูชาวัตถุมงคลสายเมตตามหาเสน่ห์ลูกสวาทมาที่สำนักดีกว่าแล้วก็ให้ท่านอาจารย์คมลงสาริกานะ
อืม อ่า อืม
ลงนะท่านอาจารย์กำหนดไหมว่าวันนี้ห้ามลง วันนั้นลงได้
ผมจะลงจันทร์พุธพฤหัสศุกร์
จำไว้นะครับจันทร์พุธพฤหัสศุกร์นะฮะ
อืมสี่วัน
วันเว้นวัน
วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เท่านั้น
ครับ
เสาร์อาทิตย์อังคารจะไม่ลงอย่างนั้น
จำไว้เลยเสาร์อาทิตย์นะฮะคือวันหยุดนะฮะแล้วก็วันอังคาร
อืม ฮะ
วันอังคารนี่มันวันแรงนะอาจารย์นะ
วันแรง
วันนักรบ
อ่าเสาร์อาทิตย์นะเขาก็ถือว่าเป็นวันแรงวันแข็งเขาไม่ลง
นะฮะ อืม ไม่ลงให้นะฮะ
เออเขาลงพวกนี้เขาต้องลงวันอ่อน
ครับ
อ่า
ลงที่หน้าลงที่ลิ้นลงที่มือ
ใช่ และโดยเฉพาะถ้าจะให้ต้องตามตำราแล้วก็วันจันทร์
ดีที่สุด
ใช่วันจันทร์จะดีที่สุดเขาถือว่าเป็นวันแห่งความอ่อนหวาน
โอ้ใช่
วันเจ้าเสน่ห์
มันสวยฮะมันสวย
อืม
นะฮะก็คิดว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
วัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมทุกรายการนะครับยืนยันเลยว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่
อ่าใช่
ต่างชาติให้การยอมรับด้วยกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมครับสำหรับคลิปนี้
อืม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ